หลาย ๆ ประเทศก็เริ่มยอมรับในตัวของ บิตคอยน์แล้วก็รวมถึงหลาย
ครับ
ๆ ประเทศที่แบบเราศึกษานะครับเริ่มยอมรับแล้วก็เริ่มใช้กันในวงกว้างมากแล้วครับผม
หลักการตัดสินใจเลยในการที่จะเลือกเหรียญเพราะบางคนบอกว่าอย่า เรียกว่าอย่าไปเอาเหรียญนู้นเหรียญนี้มาเยอะแยะเอาให้มีหลักๆสัก2ตัว3ตัว5ตัว อย่างนี้พอไหมครับหรือว่าในแง่ของคุณชูคิดว่ายังไงครับต้องจับจุดตรงไหนยังไง
จริงๆถ้าดูนะครับผมพี่ชิปเหรียญมันมีประมาณเป็นน่าจะ100หรือพันตัวเลยนะครับผมเราต้อง
ครับใช่
มุ่งมั่นเนี่ยกับมันแล้วก็ดูพื้นฐานของมันว่าตัวไหนนี่คิดว่ามันพอจะเป็นไปได้เนี่ยครับพี่ชิปครับผม
ครับ อืม ครับ
ดูแนวโน้มของตลาดดูแนวโน้มของหลายๆอย่างฟังข่าวประกอบนี่สำคัญมากนะครับพี่ชิปแต่ฟังแล้วอย่าเคลิ้มนะเรื่องสำคัญที่สุดก็คือว่าฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์ในรูปแบบเราเองครับผมมี
อ่า ครับ
เหรียญไหนจะเก็บยาวเหรียญไหนจะเก็บสั้นลักษณะนี้ครับมันต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยครับผมเมื่อก่อนผมเล่นเป็น day trade หรือว่าส่วนใหญ่รายวันหลังๆมาเริ่มเล่นระยะยาวแล้วครับผมเราจะได้ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปนั่งจ้องหน้าจอกับมันในลักษณะนี้ครับผมครับ
แน่นอน แต่ผมว่าคุณชูเกียรติโชคดีนะตรงที่มีภรรยาเข้าใจดีแล้วภรรยาเรียนรู้ก่อนด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
น่าจะโชคดีจุดนี้คือเข้าใจตรงกันคนในครอบครัวพื้นฐานครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับพี่ชิป
ครับ อืม ครับ
ว่า เดินไปในทางเดียวกันอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
มันก็เลยแบบ
ครับ
พอที่จะแบบเนาะ มีช่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับพี่ชิปมีติดดอยก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ครับ อืม
ครับ
ขออนุญาตระลับระล้วงเรื่องครอบครัวหน่อย ระหว่างภรรยากับคุณชูเกียรติเนี่ยใครเก่งกว่ากัน
เขาเก่งกว่า
เก่งกว่านะเขามาก่อน
บางทีเราใช่แล้วก็เรื่องของใจเนาะมันเล่นอย่างนี้มันต้องแบบหรือว่าเทรดเนี้ยมันต้องนิ่งอะไรเงี้ยพี่ชิป
ครับ ครับ
แต่สำคัญที่สุดนะครับผมคริปโตมันไม่ใช่คือการเทรดอย่างเดียวพี่ชิปครับผมสิ่งที่ผมสนใจของมันคือมันเป็นออกได้หลายหน้ามาก
นั่นสิ
ถ้าศึกษากันลึกแบบ ลึกเข้าไปอีกนะครับมันเป็นทั้งคล้ายๆกับธนาคารนะครับพี่ชิปแต่มันไม่มีตัวกลาง
ครับ อืม
มันสามารถเอาเหรียญไปฝากเงินได้มันไม่ใช่เทรดอย่างเดียวนะครับพี่ชิป
ครับ
ที่สำคัญเอาไปฝากเงินได้ที่ได้ดอกเบี้ย
ฝากพูดได้หมดครับ
ไปฟาร์มได้ในภาษาของเขานะครับผมรวมถึงไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มีหลายแบบมากพี่ชิปไป spread มีอะไรต่างๆคือมันหลากหลายมากพี่ชิป ที่ผมสนใจเพราะว่าเราเอาของทัวร์เนี่ยไป
อืม
adapt หรือว่าไปปรับนะครับอย่างเช่นการ
อ่า
exchange เนี่ยซื้อมาขายไปการแลกนะครับผมเมื่อก่อนเราก็ทำทัวร์ไทยไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นแล้วว่ามีการ exchange อะไรเงี้ยเราก็จะดูรูปแบบอะไรเงี้ยแล้วพยายามตามตัวเลขอะไรเงี้ยให้ทันแต่สำคัญที่สุดคือต้องฟังตลอดเลยครับพี่ชิปฟังแล้วอย่าเคลิ้มนะฟังแล้วต้องวิเคราะห์หลายๆหลายๆอย่างครับ
อ่าสุดท้ายจะว่าไปแล้วคุณชูเกียรติก็เคลิ้มเหมือนกันภรรยาหลอกล่อให้มาวงการนี้ <laughs> ใช่ไหมครับภรรยาถามจริงครับ
จริงๆเขาไม่เคยเชียร์เลยนะครับผม
ฮะ
ไม่เคยเชียร์เลยพี่ชิป
เอาเหรอ
ไม่เคยเชียร์เลยเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับเราตัวเราเองจริงๆครับผมพี่ชิป
โอ้สุดยอดเลยนะ
แต่โดย มันสนใจอะพี่ชิปจริงๆเราสนใจด้านนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นผมว่าโลกมันเปลี่ยนพี่ชิปเมื่อก่อนผมแอนตี้มากเลยนะโอ้โห
ครับ อืม
ไม่แชร์ลูกโซ่ก็อะไรมันอะไรมันหลอกอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกพอเริ่มศึกษาไปจริงจังมันไม่ใช่
ครับ อ่า
แน่นอนมันมีความเสี่ยงหมดนะพี่ชิปการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดแต่อันนี้มันคิดว่าโลกมันจะเปลี่ยนจริงๆนะครับผมเราเริ่มจากเห็นจาก
ครับ
พอเราเล่นมันสักระยะใหญ่ๆใช่ไหมครับผมเอาเห็นละเห็น
ครับ
SCB ใช่ไหมครับผมหรือว่าธนาคารหนึ่งมันเริ่มมาซื้ออะไรต่างๆผมเลยเห็นรูปแบบการเปลี่ยนไปของอนาคตคิดว่ามันจะมีแน่ๆครับผมครับ
ใช่ครับ อ่า ครับ อ่า กำลังพูดถึง SCBX อยู่เลยว่าในมุมมองของคุณชูเกียรติมองยังไงครับพัฒนาการดีขึ้นหรือว่ามันจะกลับไปสู่ Centralized แทนที่จะเป็น DeFi อย่างเงี้ย หลักการมันยังไงครับ
มันมองได้สองมุมมากครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะผมดูจากต่างประเทศประกอบด้วยหลายๆประเทศก็เริ่มยอมรับในตัวของ
ครับ
บิตคอยน์แล้วก็รวมถึงหลายๆประเทศที่แบบเราศึกษานะครับเริ่มยอมรับแล้วก็เริ่มใช้กันในวงกว้างมากแล้วครับผมนะครับ
ครับ ใช่ครับครับ
เราจะเห็นพวกอย่างโรงแรมบางที่ใช่ไหมครับหรือว่าซื้อขายรถยนต์อย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าร้านอาหารบางร้านจริงๆเนี่ยเริ่มรับ
อ่า
สกุลเงินต่างๆแล้วครับผม
ครับอันนั้นอาจจะหมายถึง stable coin พวกโทเค็นต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมพวกโทเค็นใช่ครับผม
คุณชูเกียรติสนใจเรื่องโทเค็นมากแค่ไหนครับเรื่อง stable coin
กำลังศึกษาดีกว่าครับพี่ชิปเพราะว่าความรู้ผมยังไม่ถึงใช้คำนี้แล้วกันครับผมเพราะว่า
อืม
โลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันกว้างมากพี่ชิปครับผม
ใช่ครับ
นะครับอย่างผมอยู่กับมันมาเนี่ย น่าจะเกือบค่อนปีแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเรายังศึกษาไม่พอ
อืม
ทุกวันมีอะไรให้เรียนรู้เยอะมากพี่ชิปมันแบบ
ครับ
ออกได้หลายแบบมากครับผมไม่ใช่ว่าการเทรดอย่างเดียวนะครับการเทรดกลายเป็นเรื่องรองไปละครับผม
ครับ ใช่ดูเอาลงคุณชูเกียรติแล้วเนี่ย คงไม่เจ็บตัวอะไรมากมายนักถือว่าอยู่ในสภาวะที่
ครับ
ยอมรับได้และพร้อมที่จะ อยู่กับวงการนี้ต่อไปไม่เดือดร้อนใช่ไหมครับตอนนี้
ต้องครับ ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่เคยหลงกับมันครับพี่ชิป
ครับ
นะครับมันผมมองสองแบบนะครับผมถ้าการเทรดจริงๆมันก็เหมือนหุ้นแต่มันจะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นลงแรงมาก
อืม
แล้วก็เร็วมากใจเราต้องแบบ ต้องยอมรับมันนะครับแล้วก็นิ่งกับมันอะไรลักษณะเนี้ยนะครับผมยอม หลายคนบอกว่าไม่ขายไม่ขาดทุนใช่ไหมอาจจะเคยได้ยินคำนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่บางอย่างมันอาจจะใช้กับกรณีไม่ได้อย่างผมก็ถ้ามันแบบลงเราก็ยอมต้องคัสลอสหรือว่ายอมตัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อเจ็บน้อยกว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่าบิตคอยน์วันนี้จะขึ้นหรือไม่ขึ้นถูกไหมครับผมมันดูองค์ประกอบหลายๆอย่างประกอบกันฟังข่าวฟังของ
อืม
ข่าวต่างๆที่มาประกอบกันใช่ไหมครับผมแล้วมาวิเคราะห์ในรูปแบบของเราเองเลยไม่มีใครผมไม่เคยชวนใครเลยนะแล้วก็ไม่เคยไปเชื้อเชิญใครเลย
ครับ ครับ
นอกจากเขาจะสนใจจริงๆแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเราก็ไม่เก่งพอที่จะไปสอนใครนะครับ
ครับความจริงรายการแบบเราเนี่ยก็ไม่สามารถเชิญชวนว่าเหรียญนั้นดีเหรียญนั้นไม่ดีไม่สามารถได้เหมือนกัน
ไม่เลย ถูกต้องใช่เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าวันนี้มันจะขึ้นหรือมันจะลงถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเราดูแนวโน้มและคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้
อ่า ครับ
อย่างเช่นตอนนี้ใช่ไหมครับเหรียญเกมอย่างเช่น Metaverse นะครับผมอย่างโลกที่มันเปลี่ยนไปเงี้ยเหรียญเกมก็กำลังมาอะไรเงี้ยเราก็ดูนะครับเล่นตามตลาดมันจะโอกาส มันจะพอมีมาก
อืม